สบายดีเด้ย สวัสดีมิตรฮักแฟนเพลง <laughs> อย่านะ อย่ามาว่ากูด้อยค่าอีกนะ ไฟกูย้ายมาอยู่ฝั่งนี้แล้ว กูมีไฟ 2 เม็ด มึงไม่มี อย่านะ อย่านะ กูไม่ได้พูดถึงมึงนะ แกบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา แกบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา เห็นไหม ตากูก็ไม่ได้โฟกัสไปที่มึงนะเว้ย แหม ตื่นเช้ามาเนี่ย 15 ปี ที่ไทเฮาเว้ากันม่วน เชิญเอาไป จะไปขึ้นคอนเสิร์ต ไปซื้อบัตรเพื่อไปฟังเพลงนี้เนี่ยนะ <laughs> เป็นนักร้องที่หลุดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจริงๆ และก็รักษามาตรฐานของความอาเฟศ ของความทุเรศทุรัง ความทุลักทุเลนะ <laughs> แต่ละวันนี้กูก็ไม่อยากจะเห็นมึงหรอก พอกูตื่นเช้ามา โอ้ย ลอยมา โอ้ย ในช่องยูทูบ โอ้ย กูก็อึดอัดนะ กูเห็นแต่มึงนี่ลอยมาตามช่องต่างๆ นะ กูก็ไม่เข้าใจเลย มึงทำไมจะต้องบังคับข่มขืนจิตใจพวกกูด้วย ทั้งที่กูไม่ได้ปรารถนาจะดูมึง แต่ช่องมึงนี่ก็ลอยมาลอยมา ก็ยังมิตรฮักแฟนเพลงอยู่นั่นแหละ ซ้อมเพลงทุกวัน ซ้อมให้ตายมึงก็ยังแฟนเพลงเหมือนเดิม มึงไม่เคยพัฒนา มึงรักษามาตรฐานของความว่าไร้คุณภาพอย่างยั่งยืน <laughs> เป็นนักร้องที่พยายามจะดัง แต่ไม่พยายามที่จะพัฒนาตัวเอง เขาเรียกว่าหลุดการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะ เอ้ย ขอบคุณทุกคนที่ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ทุกคนเนี่ย ขอบคุณที่ให้โอนมาลัยให้นะ ไว้มันซื้อบัตร อย่าลืมซื้อบัตร ซื้อปี้ ซื้ออีหยังของมึง กูก็บ่รู้อะไรปี้ปี้ของมึง <laughs> ตื่นเช้ามานี่เห็นแต่หน้ามึงปะวอแพ่แว่ เพอเวอร์เพเว่ กูจะมองช่องอื่นมันก็ลอยมาอยู่นั่นล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว อย่านะ อย่านะ อย่าเข้ามานะ อย่ามาว่ากูด้อยค่านะ อย่านะ ไฟกูย้ายข้างนะ อย่านะ อย่านะ กูเตือนแล้วนะ นี่คือกูเป็นนักแสดงนะ กูเห็นอะไรลอยมา <laughs> กูก็แสดง กูเห็นอะไรที่มันแปลกประหลาด กูก็แสดง เพราะกูแล้วมันไม่มีการพัฒนานะ เขาเอิ้นว่า เคยทุเรศ เคยอเฟศ เคยทุลักทุเลยังไง มึงก็ยังรักษามาตรฐานนั้น โอ้ย พ่อๆ แม่ๆ FC บ่มีเงินกินข้าว ไปทำงานอยู่กรุงเทพฯ ได้ 1 อาทิตย์ ซักกางเกงในไว้บ่ทันได้ไปตากอยู่ ตอนนี้ใส่กางเกงในตัวเดียว หากทางก็เลยย่างทางขา เพราะว่าเป้ามันขาด ลมมันสิได้เข้า เมื่อไหร่มึงจะไปตากกางเกงในที่กรุงเทพฯ สักที เป็นปีแล้วมั้งเนี่ย ออกมาพูด โอ้ย สร้างสตอรี่ บ่เคยมาเมืองไทยเลย <laughs> วันแรก วันแรก เมืองไทยบ่เคยมาเลย มาครั้งแรก ไปสมัครงานพี่เลี้ยงอยู่กรุงเทพฯ และก็เห็นเขาเปิดรับออดิชั่น ก็เลยโทร ส่งข้อความหาเจ้าของหัวหน้าวง เพิ่นกดโป้งให้ ก็เลยว่าเพิ่นให้มา เขาแค่กดโป้งให้ มึงก็ยังว่าเขาให้มา มึงเนี่ยมันหน้าด้านหน้าทน มึงนี่มัน โอ้ย กูไม่รู้จะว่าไง มึงเป็นคนที่เลวร้ายทางสังคมว่ะ ถ้ารู้จักวางแผนนะ มึงอย่ามาเว้าเด้อว่ามึงหากทางเป็นคนที่เรียนมาหน่อย จบ ป.5 บ่รู้เรื่องอีหยัง อย่ามาว่ากันเถาะ อย่ามาด้อยค่ากันเถาะ อย่ามาแซะ บ่ฮักก็บ่ต้องมาเบิ่ง เฮ้ย คนจบ ป.5 อย่างมึงเนี่ยนะ รู้จักวางแผน รู้จักอยากยื่นตัวเองเข้าไปอยู่ในองค์กรที่เขามีการมอบรางวัลต่างๆ คน ป.5 มึงคิดได้ขนาดนั้นเลยไงวะ ฮะ ขนาดกู ป.6 กูยังไม่เคยคิดเลยจะยื่นชื่อตัวเองไปหน่วยงานโน่นนี่นั่น กูยังไม่เคยคิดนะ เท่าที่กูไปฟังดูช่องคุณตานี่ มึงไม่ใช่เด็ก ป.5 มึงคือเด็กมหาลัย มึง 6969 มึงชอบ 69 ปักปักฟิวฟิว มึงชอบเลย และมีการวางแผน แต่มึงเก่งว่ะ มึงเก่งตรงที่มีคนเชื่อมึง อันนี้มึงเก่งว่ะ และบางทีกูก็เคลิ้มเหมือนกัน กูคิดว่ามึงก็น่าเอ็นดูเหมือนกันนะ แต่พอกูมาบวกลบคูณหารแล้วคำพูดของมึงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โอ้ยมันขัดแย้งกันทุกสิ่งทุกอย่าง ทำไมกูไม่เคยเชื่อมึงตั้งแต่วันแรก เพราะกูได้ข้อมูลมา มึงโกหก ตั้งแต่อายุของมึง มึงบอกมึงอายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ 24 ปี ใช่ไหม แต่ไปย้อนดูใน TikTok อะ <laughs> มึงเล่น TikTok อยู่ และเมื่อปี 63 มึงอายุ 24 ปี ใน TikTok นะ ปีพ.ศ. 2563 มึงบอกมึงอายุ 24 ปี แต่พอปี 2566 มึงยังมาบอกว่ามึงอายุ 24 ปี ทำไมมึงไม่เอาอายุตามมาด้วย นี่คือความโกหกของมึง กูจึงไม่เชื่อมึงไง และถามว่าทำไมกูจึงพูดถึงมึง เพราะมึงมันลอยมาทุกวันไง เข้าใจไหม มึงลอยมาลอยมา และสัญลักษณ์ของมึงก็คือโกหกตอแหลลวงโลก ขี้โกง มึงโกงแม้กระทั่งชุด มึงอย่าเถียงกูนะชุดที่มึงใส่สีเขียวอ่ะก็เป็นของมึง นะ มึงอย่านะ นี่คือความจริงทั้งหมด วันนี้พรุ่งนี้มึงก็คือเอาชุดเขาไป แล้วมึงอย่าบอกนะมึงจ่ายช่างแต่งหน้าเรียบร้อยแล้ว มึงก็ยังไม่จ่ายนะ <laughs> กูก็ไม่ลืม ทำไมกูจึงรู้ เพราะช่างแต่งหน้าเขาไลฟ์สด เขาบอกว่ามึงไม่จ่ายค่าแต่งหน้าเขา มึงมีตังค์ทำไมมึงไม่จ่ายเขาล่ะ นี่ก็คือตราบาป และค่าอะไรอีก ค่าไปเช่าชุดในวันที่มึงไปงานอะไรสักอย่างนี่แหละ มึงก็ไม่จ่าย มึงทิ้งภาระ ทิ้งความรับผิดชอบไว้ให้คนข้างหลัง พวกเขาต้องมารับผิดชอบแทนมึง มึงอย่ามาพูดว่ามึงเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเครียด พอเครียดที่ได้ตกข่าวก็มา โอ้ยเครียดหลายเครียดหลาย ถูกรังแก ถูกด้อยค่า ทุกมื้อนี่ บ่รู้สิหันหน้าไปทางใด ก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่พยายาม หาเงินเลี้ยงครอบครัว แน่ กูรู้นะมึงโกหก มึงได้เงินจากฝั่งไทยไปหลายแสน แต่แม่มึงไปฉีดยาค้างเขา <laughs> กูยังจำได้ มึงอย่ามาพูดเลยอ่ะ มึงมันตอแหลอ่ะ มึงทำไมเป็นคนตอแหลอย่างนี้วะ มึงอย่ามาอ้างว่ามึงหาเงิน support เลี้ยงดูพ่อแม่ วันนั้นมึงไลฟ์สด และมึงทำท่าเอาเงินไปแม่มึง แม่มึงก็ไม่ดีใจเลย เพราะแกบอกแกยังค้างค่าฉีดยาอยู่ <laughs> แหม มึงนี่นับตังค์นะ ทุกคนนี่แบงก์ดอลลาร์นะ 4-5 แสน เป็นล้าน โอ้ย หลายหมื่น แต่พอมึงกลับไปบ้าน มึงก็พลาดเองนั่นแหละ แม่มึงบอกว่ายังไม่จ่ายค่าฉีดยา ค้างเขามาหลายอาทิตย์แล้ว โอ้โห มึงนับเงินเป็นฟ่อนๆ มึงไปรับถ่ายโฆษณาขนมอะไรอย่างหนึ่ง เป็นพรีเซนเตอร์ตรงโน้นตรงนี้ มึงก็มานับเงินปั๊บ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  โอ้ย ทุกวันนี้ทำงานทำงาน สุดท้ายค่าฉีดยาแม่ มึงก็ไม่จ่ายให้ แกต้องค้างค่าฉีดยา มึงอย่าเถียงกูนะ เพราะกูก็ไปดูมึงเหมือนกันบางครั้ง <laughs> แต่รอบหลังนี่กูไม่ไป มันเสือกลอยมาหากูเองทีเนี้ย กูก็เลยแบบ เออ กูก็ต้องจำเป็นดูน่ะ นะ กูก็แบบ เออ มันมาแล้วก็ต้องดู ว่าดูก็สิหาว่าดูถูกอีกล่ะ มึงก็ต้องหาว่ากูดูถูกเหยียดหยามมึงอีก พอกูดูกูเห็นกูก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์ ไปตามเรื่องที่มันเกิดขึ้น แต่กูไม่ได้ด้อยค่ามึงนะ กูแค่เอาความจริงที่มึงพูดมาพูดให้ทุกคนได้เข้าใจว่าเบื้องหลังมึงเป็นยังไง มึงไม่เคยพูดความจริงเลย มึงอย่ามาพูดนะว่ามึงเลี้ยงดูพ่อแม่ดีอย่างนี้ ถ้ามึงเลี้ยงดูแม่มึงดี ทำไมมึงปล่อยให้แม่มึงค้างฉีดยา ไปฉีดยาค้างเขาเป็นตั้งหลายอาทิตย์ ในคลิปต่างๆ มึงก็เป็นคนเปิดเผยตัวตนอีก แต่กูก็ไม่ลืมนะ <laughs> ว่ากูเป็นคนจดจำนะ กูเป็นคนที่ชอบมองคนนานๆ มองเพื่อค้นหาความจริง ว่าคนคนนี้มันจริงหรือมันปลอมวะ มึงก็คือปลอมอีกนั่นล่ะ โกหกไปวันๆน่ะ มึงอย่าอ้างแล้วมึงเลี้ยงพ่อแม่ ถ้ามึงอ้าง ทำไมมึงไม่จ่ายค่าฉีดยาในวันนั้น อ้าว เออ หลังจากนั้นก็คงไปจ่ายแล้วล่ะ แต่ก่อนหน้านี้ คนเราอะเวลาลูกเอาเงินให้พ่อแม่ก็ต้องดีใจ แต่วันนั้นมึงเอาเงินให้แม่มึง แม่มึงไม่แฮปปี้เลย แม่มึงเครียด นั่นแสดงว่ามึงแกล้งทำคอนเทนต์ เอาเงินให้แม่แล้วมึงก็เอาคืนเบื้องหลังใช่ไหม เพราะกูได้ยินแม่มึงพูดประมาณว่า เดี๋ยวมันก็เอาคืนคือเก่าใช่ไหมคะ อันนี้กูก็ไม่ได้ใส่ร้ายมึงนะ เพราะกูไปดูคลิป <laughs> และแม่มึงก็พูดในไลน์นั้นด้วย และมึงก็บอกว่า เออ ฝากแม่ไว้ก่อน เดี๋ยวก็มาเอา มึงจะให้แม่หรือมึงจะฝาก มึงนี่สร้างสตอรี่แบบให้ FC เห็น FC บางคนก็ไม่ได้สังเกตสังกาอะไรแล้ว อุ้ย น้องฮักทางเอาเงินให้พ่อแม่ อุ้ย ดีดีดีแล้วก็ดีดีดี มึงต้องดูคลิปให้จบสิ FC เอ้ย มึงต้องไปดูด้วยว่ามันให้เงินแม่มาแล้วแม่มันมีอาการยังไง และแม่ก็มันก็พูดออกมาเลย เอาให้เดี๋ยวก็เอาคืน แล้วมันก็สารภาพว่า เออ มันก็ฝากแม่ไว้ก่อน เดี๋ยวมันก็เอาไปใช้ มันไม่อยากถือเงิน สุดท้ายมึงก็ไม่ได้ให้หรอก มึงแค่เอาเงินไปฝาก แต่สร้างคอนเทนต์ กูไม่แปลกใจทำไมแม่มึงไม่ดีใจวะ กูก็งงอยู่ในวันนั้นน่ะ อีหลี โอ้ย ร้องเพลงจากปากก็น่าไม่ใส่นอ ไม่ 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 อันนี้นะคะทุกคนนะคะ คนที่แต่งหน้าเหมือนแม่หญิงนะ เอาไปเช็ดหน้าเลย ดีดีค่ะ อันนี้ลูกกบแนะนำมา ตัวนี้ค่ะ ไม่แพ้ด้วย เช็ดดีมาก ไม่คัน ไม่เป็นไร แจ๋ว หาซื้อได้ตามเซเว่นนะคะ อันนี้ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะ แต่ว่าของดีก็มาเล่าต่อเนาะ <laughs> หอบหอยคาบของมายังฝั่งไทย จากตะเลสนใจ วันนะแขกเพชรลำละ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  สะออนแฟนเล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  ซึ่งในละสะละเลกันละละละ มึงนี่เป็นนักร้องที่ทำให้นักดนตรีเขาหวาดผวานะ เป็นนักร้องเสียงไหล ไล่สวบไมค์ แล้ววิ่งไปกัดคอนักดนตรี มึงเป็นนักร้องที่มีความเลวร้ายอะ ต่อความรู้สึกของคนที่อยู่ใกล้ตัวมึงนะ เดี๋ยวกูพูดถึงมึงแค่นี้ละ กูเริ่มเหนื่อยแล้ว โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะจ๊ะ แรป อย่านะ อย่านะ อย่าเข้ามาด่ากูนะ กูมีไฝ 2 เม็ดนะเว้ย กูไม่ได้เลียนแบบมึง นี่คือกูแสดง กูคือนักแสดงอะ อีหลี